ผมให้ความร่วมมือถ้ามันมีเหตุคับขันจริงๆที่เราจะต้องบูรณาการไม่ว่าทางศุลกากรนั่นก็มีเรือใช่ไหมครับทางท่านด้าน ทรัพยากรอะไรแต่หรือว่าไปขโมย สิ่งของชายฝั่งได้ใช่ไหมน้ำมันมีไหม น้ำมันมีไหม นี่แหละครับ <laughs> เห็นไหมหลายท่านนะครับ
ของผมนะครับ
น้ำมันที่ให้ ในแต่ละไตรมาสหกเดือนแรกหกเดือนหลังเนี่ยเมื่อก่อนนี่เขาให้ประมาณล้านสองต้องไปตลอดต้องรัดรอวอลาดตระเวนพนักงานสอบสวนต้องไปดูที่เกิดเหตุต้องไปฝากขังต้องไปส่ง
เลี้ยวสายตรวจ
วัตถุพยานบางทีต้องไปถึงยะลาบางทีดีเอ็นเอต้องไปที่มอหาดใหญ่ นะหรือต้องไปเดินทางไปสอบที่เรือนจำแล้วความผิดมันก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่งบประมาณเรามันก็ ลดลงลดลงน้ำมันก็ราคาเพิ่มขึ้นจำนวนลิตรน้อยลง และไปไหนมันก็ ไม่เสียสละชัยชนะก็ไม่เกิดเขาจะพูดกันประจำต้องทำได้ต้องทำได้อย่างเงี้ยหรือคนตกน้ำไปเนี่ย
จมน้ำ
ต้องไปค้นหาทำยังไงครับ ผมเคยคุยกับทางสอนชน ระหว่างที่เดินเรือไปแล้วกลางคืนนะตอนเช้ามามาตรวจจำนวนอ้าวหายไปคนหนึ่ง แล้วทำยังไงเมื่อแจ้งเหตุก็ต้อง ค้นหา ยังไม่รู้เป็นตายร้ายดีเท่าไหร่ท่านคิดดูดูแล้วกัน
ตาย
ไอ้นี่พูดถึงทะเลเลยครับ แต่ถ้าบนบกล่ะ บนบกถ้าไม่มีน้ำมันน้ำมันถูกตัดงานเพิ่มขึ้น
ตอบต้องให้รู้ถึงไม่งั้นจะมั่น
อาชญากรรมเพิ่มขึ้นไม่ได้นี่ท่านดูวันนี้เกิดเหตุปุ๊บ มาแล้วนักข่าว นะครับสื่อมวลชนท่านก็จะเกาะติดแล้วท่านก็ทำมาเหมือนยิงนายกทีแล้วถามว่าพอคดีดังขึ้นเป็นที่สนใจ
เรียนรู้ที่ไหน
เรื่องเล็กคนใหญ่ก็ต้องไปเนี่ยเหมือนท่านเนี่ยอยู่สิ่งหลายอย่างเนี่ยผมเชื่อว่านะครับหลายท่านมีประสบการณ์ผ่านมาหน้างานมาโอ้โหหลากหลาย
เรื่องเนี่ย มันก็มีกรอบนะมีกรอบแล้วก็มีกฎเกณฑ์แต่ของเอกชนเนี่ยเราไม่มีนะครับ เพราะนั้น ส่วนที่ราชการไม่มีเราในทางภาคเอกชนเองเนี่ย เราก็อยากจะเราได้ดำเนินการมาอันนี้ภารกิจของเอกชน
ที่มีส่วนร่วม
ภาคเอกชนเนี่ย ของจังหวัดตรังและทุกจังหวัดเนี่ย จะมีอยู่ สามส่วนหลักๆนะสามส่วนหลัก
ส่วนที่สาม
ส่วนคือสภาท่องเที่ยว ทีนี้บังเอิญว่าสมาคมเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอกชนรวมตัวกันเพื่อการจัด
เอ่อ
ช่วงสองปีเนี่ยเรื่องโควิดมา บังเอิญผมรับตำแหน่งเนี่ยสภาท่องเที่ยวเนี่ยประธานสภาท่องเที่ยวมาเนี่ย ก็ปีนึงแล้วแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่ามันติดเรื่องของโควิดเพราะนั้นการที่เราจะไปพบปะนี่นั่น มันลำบากแต่ว่าเราก็มีส่วนร่วมดึง อย่างของท่านผอวันอันนี้เราก็มีส่วนร่วมกันมา ในการทำกิจกรรมนะครับแล้วก็สนับสนุนเรื่องต่างๆที่เรามีอยู่ แล้วก็จังเช่าท่าอันนี้เราเราก็มีส่วนผลักดันส่วนด้านอื่นๆเนี่ย ในวันนี้ผมขอฝากตัวกับทุกหน่วยทุกท่านนะครับเช่นกมน.ประมง ศุลกากรนะ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวพัน ประมงสรรพสามิตอะไรพวกนี้ที่จริงแล้วเนี่ยภาคเอกชนเรา สามารถ ไปบูรณาการได้ทุกเรื่องที่ ภาคราชการที่มีอยู่นะครับ อันนี้บังเอิญว่า ภาคเอกชนเนี่ยมันจะมีเรื่องของ ตัวที่เป็นเรื่องของ ทำธุรกิจนะครับภาคเอกชนเวลารวมกันเนี่ย เรื่องธุรกิจก็แยกเรื่องทำผลประโยชน์ให้กับจังหวัดก็แยกออกจากกัน อันนี้ก็เป็นสองส่วนเพราะว่าเราเอกชนเนี่ย
ว่าหน่วยงานที่
เราจะไปไหนก็ทำแต่เนี่ย
เราไม่เคยสัมผัสแค่นั้นเองนะครับ
มันเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นเราขอเปิดใจว่า หน่วยงานท่านเนี่ยต้องการ กิจกรรมต้องการที่จะ เดินหน้ายังไงให้เอกชนช่วยท่านแจ้งมา เราพร้อมที่จะทั้งสามส่วนสภาอุตสาหกรรมสภาท่องเที่ยว และก็หอการค้าเนี่ยพร้อมที่จะเดินไปกับท่านอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนจังหวัด
ตอนนั้นมาเรียมกำลังมา
นะครับ อันนี้
เราได้ระดมทุน จำหน่ายเสื้อ สามพัน กว่าตัว นะครับ สามพัน กว่าตัวเราใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ วันในการขายเสื้อ นะครับเราขายทั่วประเทศ ผมพูดแล้วขนลุกเลยไม่มีหน่วยงานไหนทำได้เพราะว่า ร่วมกับ สมาคม โรงไม้โรงอบยางพารา ตอนนั้นคุณอดิศรเป็นนายกสมาคมนะครับ เจ้าของนามเมืองเพชรวรบุตร และท่านราชาเนี่ยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแต่ผมเนี่ย ตอนนั้นอดิศรเนี่ยเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมเอ้ยประธานสภาอุตสาหกรรมด้วย ก็ร่วมมือกันคุยกันแล้วก็บังเอิญว่า ไปเราไปทำในนามสภาอุตสาหกรรม ที่มาทำไมว่าต้องไปทำในนามสภาอุตสาหกรรม บังเอิญว่า องค์กรที่มีทรัพย์สินนะครับและมีกำลังเนี่ยมากสุดเนี่ยในจังหวัดตรังคือสภาอุตสาหกรรม
ส่วนราชการที่ในตรังทั้งหมดเลยเนี่ย บังเอิญว่าเราก็อยู่ส่วนกลางอยู่หลายจังหวัดนะตั้งแต่เป็นผู้ปฏิบัติงาน ติดตามจับกลุ่มของหนีภาษีสมัยก่อนเนี่ยอยู่ชายแดน ผมอยู่ที่จังหวัดตากเพราะนั้นมีด่านเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนนะเหล้าเบียร์เนี่ย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยแม้กระทั่งบุหรี่เองเมื่อก่อนเนี่ยผ่านชายแดนมาเนี่ย ทุกยี่ห้อมีหมดเพราะนั้น
การ สัมมนาในครั้งนี้นะครับ
บุหรี่
นะครับ ก็ขอให้ กุศลกรรมครั้งนี้นะครับที่ท่านได้ทำเนี่ยก็บังเกิดกับทางครอบครัว ของท่านและตัวท่านนะครับ ให้มีความสุขความเจริญนะครับ นะครับ ก็เราก็คือ รองศรชลนะครับมีความตั้งใจมากนะครับที่จะมาทำงานให้กับ เป็นหน่วยงานศรชลที่กำเนิดมาสองปีแล้ว พยายามทุกอย่างที่จะทำงานให้กับ จังหวัดตรัง นะครับ ในนามของศรชลรองผอ.ศรชลนะครับที่จะบริการหน่วยงานต่างๆในศรชล เราก็มีจิตจำนงเดียวกันที่จะทำให้จังหวัดตรังนะครับ ขอให้กุศลของท่าน ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับเดี๋ยวเรา